ข่าวด่วน คุณแม่บิ๊ก D2B เสียชีวิตหลังป่วยติดเตียงมานานหลายปี ด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว น้ำท่วมปอดและไตวายเฉียบพลัน ถามว่าทำไมคุณแม่ถึงได้ติดเตียงนะครับ ตอนแรกคุณแม่เขาหกล้มทำให้ข้อสะโพกหัก ผ่าตัดและกายภาพเรื่อยมา แล้วกลายเป็นคนไข้ติดเตียงครับทำไมผู้ที่สูงอายุแล้วข้อสะโพกหักถึงมีการติดเตียงตามมาด้วย นั่นก็เพราะว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่มักมีภาวะกระดูกพรุนทำให้กระดูกเปราะบางและหักง่าย ถ้าล้มและข้อสะโพกหักการรักษาและฟื้นตัวจึงยาก 2. ข้อสะโพกเป็นจุดสำคัญในการเดินและการเคลื่อนไหว เมื่อหักจะทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถเดินหรือว่ายืนได้ ต้องพึ่งพาการนอนเป็นหลัก 3. ภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัดหรือรักษา เพราะผู้สูงอายุอาจจะมีโรคประจำตัว เช่น หัวใจ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ทำให้การฟื้นตัวช้าและเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อน เช่น การติดเชื้อ การเกิดลิ่มเลือด 4. การนอนติดเตียงเป็นเวลานานทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงสูญเสียความสามารถในการทรงตัว 5. ผู้ป่วยบางรายอาจเกิดความวิตกกังวล ซึมเศร้า หรือขาดกำลังใจ ส่งผลต่อการพยายามลุกเดินหรือกายภาพบำบัด 6. การติดเตียงเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดแผลกดทับ และการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะหรือปอด การป้องกันก็คือ กินแคลเซียม วิตามินดี และออกกำลังกายเสริมกล้ามเนื้อ กินโปรตีนให้มากพอ ยังไงหมอก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณบิ๊ก D2B ด้วยนะครับ